อันนี้เอาไหมนะเห็ดส้มเธอเนี่ย
เอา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 
ว้าวเอา
สวยไหมจ๊ะ
ไว้
อุตส่าห์มาเป็นเพื่อน นี่เพื่อนดู เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวงัดก่อน โอ้ยเฮ้ย งัดยากนะ
เอามีดไหมล่ะ
เอ๊ะ ตรงนี้ หมานหมาน เลยจ้ะ มันรักการเก็บเห็ดเข้าป่าด้วยนะ โอ้ใครจะคิดว่าจะเจอแบบนี้นะ เออคงมาสิจ้าเธอ โอ้โห พี่ งามมากเลยจ้ะ ใกล้ๆ
โอ้โห อันนี้น่ารักมากเลย
โอ้ยพี่ประคับคองมีตรงนี้อีก
โอ้ย มีตรงนี้อีกเหรอ
ไม่รู้มันเปื่อยป่ะนะ
เนี่ย
อันนี้มือใหม่นะจ๊ะ ไม่ว่าการปิดรูด้วยค่ะพี่ ปิดรู รูนู้นด้วย มัน เพื่อน หมานมากเลยจ้ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ตรงนี้ลูกเขา
มามามา อย่าลองหลาย สังนกนี่ <laughs> คุยกัน อุ้ยตายแล้วขอโทษพี่ขอโทษ
เธอ คุยทีโอ้โหหายไปครึ่งนึง
ขอโทษ ขอโทษของอร่อย ปิดหูแล้วบอ
นี่มีอีกไหมนี่
มีแล้ว
ชีวิตค่ะ
ได้เยอะเลยจ้า
เก้าชีวิตของเห็ดนะคะ ตรงนี้
ตรงนี้โอ้โหได้ตั้งเก้าดอกเนี่ยเลขมงคลมากเลยนะ สวยงามสวยงาม
อันนี้ไม่ใช่นะ
ฮะ เหมือนจะใช่นะจ๊ะ
ขุดของเขานะ
ที่เขามาเก็บเห็ดครั้งแรกอะงามอยู่นะ ใช้ได้เลย ตัดแบบเดา
ๆ โอเคแล้วก็
ๆ จับตัวมันนะพี่อย่าจับหัวเดี๋ยวหัวหัก
ค่ะ เดี๋ยวหัวหายอ่ะ
โอ้โอ้ยดอกนี้งามจ้ะ งามมากเลย
นี่ค่ะ
โอ้ยสวยพี่ สวยจังเลยมีลูกด้วยนะ โอ้ยกำลังขึ้นเลยพี่เอ้ย
เออเอามีดไหม
จะไม่พี่ มันได้อยู่มันไม่ลึกมากนี่ไง
อื้อหือ
น่ากินมากเลยอ่ะ ดอกกำลังกินเลย
พี่ว่าพี่ไม่เห็นหรอกอะไรนะมันน้ำตาลไปหมดเลยมันเหมือนกันหมด
นี่ เห็นนะเพื่อนๆหลายดอกอยู่นะเห็ดส้ม มีดอกเดียวนี่ มีดอกเดียว โอ้ เยอะอยู่นะ เพื่อนเยอะนะ ได้เยอะเลย งาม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  เดี๋ยวไปให้พี่เขานั่นแหละ <laughs> แกมาเก็บ งามงาม มาจ้า มันแอบหลบๆเกิดๆนะจ๊ะเพื่อนๆ งามเลยจ้ะงาม อยู่ใกล้กันอันนี้ อยู่ใกล้กันมันๆจ้ะเพื่อนๆ หมานจ้าทุกคน เห็ดผึ้งหวาน สวีเดน เสียงนกไอ้นิ่มร้อง <laughs> เพื่อนๆเดี๋ยวดิ ของดอกนี้ก็ดีใจแล้วนะนี่ เก็บเลยจ้ะพี่ โอ้งามงาม
โอเคค่ะ อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาไหมลูก
หมานหมานหมาน
เหงาไหมลูก
ถ้าไม่เดินมานี่หนาวตายเลยนะเห็ด หมานมากเลยจ้ะพี่ โอ้งามงามงาม
ปิดก่อนนะคะ อุ้ยเนี่ย สองดอก สามดอก เอาลืมกบหลุม
จ้ะ ก็อันนั้น
เคยเห็นไหม
เขาอยู่ที่ไหนอะพี่
เขาอยู่ยูทบรู
ไม่เคยเห็นเขาอะ จ้ะเพื่อนๆมานะ อันนี้เดี๋ยวเก็บให้พี่เขาไปเลย มันไม่ใช่แค่นี้นะ อันนี้ก็น่าจะใช่ อู้จริงๆด้วยดิ ดูดิ นี่หลบอยู่ตรงนี้นี่ โอ้ย นี่เดี๋ยวนะ แป๊บนะ ขอเรียงถ่ายรูปก่อน
อันนี้เอาไหมนะ เห็ดส้มเธอเนี่ย
เอา
ว้าว
มันมีคนถอนไปแล้วเนี่ย
ว้าว
แต่เขาคงพลาดอะ
เออเขาพลาดมันหรือมันขึ้นมาใหม่นี่แหละ
มันจะขึ้นเร็วขนาดนั้นนี่พี่
ขาขาวๆ
สวยไหมจ๊ะ
ไว้
อุตส่าห์มาเป็นเพื่อน นี่เพื่อนดู เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวงัดก่อน โอ้ย เฮ้ย งัดยากนะ
เอามีดไหมล่ะ
เอ๊ะ โอ้ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
มีดก็มีตรงนี้เธอก็ได้
เดี๋ยวนะแป๊บนะ เอาอันนี้มารวมไหม อันนี้เอาเห็ดส้มมารวมด้วย ซัว งาม หมานสุดๆ เลยตรงนี้ หมานหมาน